ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันเลยครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ จับตาให้ดีศุภณัฏฐ์กองหน้าไทยวัย 20 ปีลุยลาลิก้าสเปนนะโดยการนี้จับตาอนาคตของศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าหนูวัย 20 ปีกองหน้า wonderkid ของเมืองไทยได้เลยโดยมีการรายงานข่าวนะว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตานั้นกำลังจะถูกเซ็นสัญญาจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้และความฝันของกองหน้าไทยอายุน้อยรายนี้คือการได้เล่นบนเวทีลาลิก้าสเปนสักครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่งหากเลสเตอร์ซิตี้เซ็นสัญญากับทางศุภณัฏฐ์แล้วจิ้งจอกสยามจำเป็นจะต้องส่งตัวกองหน้าไทย 20 ปีรายนี้ไปชุบตัวกับสโมสรอื่นในช่วงระยะเวลาหนึ่งซะก่อนนะเพื่อจะให้ได้ Work Permit ในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้และมีความเป็นไปได้ไม่ใช่น้อยที่ทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาถูกส่งหายืมตัวไปยังสโมสรรูเวนเต้ทีมชั้นนำในศึกลีกสเปนซึ่งทางคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมี connection ที่ดีกับทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยและก็มาดามแป้งก็เพิ่งจะเซอร์ไพรส์เปิดตัวเป็นพันธมิตรกับสโมสรเลวันเต้ทีมชั้นนำในลีกสเปนโอกาสที่แฟนบอลไทยจะได้เห็นศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปลุยลีกสเปนก็มีสูงเช่นเดียวกันสำหรับทางสโมสรเลวันเต้นั้นผ่านการเล่นในลีกสูงสุดของลาลิกาสเปนมาอย่างยาวนานกว่า 16 ฤดูกาลแล้วและตอนนี้เรวันเต้ก็รั้งอันดับ 3 ของลีกสเปนมีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นกลับไปเล่นในลีกสูงสุดของลาลิกาสเปนในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ คิงคาซูตำนานญี่ปุ่นวัย 55 ปีเปิดตัวต้นสังกัดใหม่โปรตุเกสนะ โดยงานนี้ทางคิงคาซูคาชูโยริมิอุระแนวรุกตำนานทีมชาติญี่ปุ่นในวัย 55 ปีเปิดตัวร่วมทีมโปรตุเกสในลีกดิวิชั่น 2โดยทางคิงคาซูในวัย 55 ปีรายนี้สู่ความท้าทายครั้งใหม่บนเวทีสังเวียนลูกหนังของโปรตุเกสเปิดตัวย้ายร่วมทีมโอริเวนเซ่สโมสรฟุตบอลระดับดิวิชั่น 2 ของแดนฝอยทองในลีกโปรตุเกสด้วยสัญญายืมตัวจากสโมสรโยโกฮาม่า FC ต้นสังกัดในเจลีกด้วยสัญญายืมตัวแม้จะเป็นสังเวียนใหม่ที่ไม่คุ้นเคยสำหรับผมแต่ผมก็ตั้งใจจะทุ่มเททำงานเพื่อจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นวิธีการเล่นในแบบฉบับของผมคิงคาซูคนนี้ก็ได้กล่าวสำหรับการย้ายสู่ทีมยุโรปในครั้งนี้ของคิงคาซูคาซูโยชิมิอุระ เป็นประเภทที่ 6 นะฮะในอาชีพลูกหนังโดยก่อนหน้านี้คิงคาซูเนี่ยเคยไปเล่นกับทางบราซิลออสเตรเลียอิตาลีโครเอเชียและก็ญี่ปุ่นมาแล้วที่สำคัญการย้ายทีมในครั้งนี้ถือเป็นฤดูกาลที่ 38 ในเส้นทางอาชีพของเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอนาคตของคิงคาซูจะยังโอเคอยู่ไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ชนาธิปสรงกระสินธ์ สุภโชคสารชาติประเดิมเจลีกใช้ระบบ 3D ครั้งแรกในเอเชียโดยงานนี้2แนวรุกทีมชาติไทยเตรียมจะได้มีโอกาสการใช้ระบบตัดสิน 3D เป็นครั้งแรกในศึกฟุตบอลเจลีกลีกสุดของทางญี่ปุ่นโดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลญี่ปุ่นเตรียมใช้กฎใหม่ด้วยการใช้เทคโนโลยีสุดล้ำโดยการนำระบบ3มิติเข้ามาช่วยในการตัดสินซึ่งมีความแม่นยำสูงยิ่งกว่า VAR เริ่มใช้ครั้งแรกในฤดูกาล 2023 โดยคณะกรรมการผู้ตัดสินสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นได้จัดการบรรยายสรุปให้ผู้ตัดสินในเมืองชิบะเข้าใจถึงการเช็คล้ำหน้าด้วยระบบ3มิติเพื่อจะให้การตัดสินของ VAR นั้นมีความแม่นยำสูงจะประเดิมใช้ในการแข่งขันฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพ 2023 และจะนำมาใช้ในเกมเจลีกทั้ง 321 เกมนะฮะรวมไปถึงบรูวันคัพรอบน็อกเอาท์โดยขั้นตอนเจลีกจะเริ่มต้นด้วยเส้น 2 มิติก่อนแต่เมื่อมีสถานการณ์ที่ยากแก่การกำหนดเส้นล้ำหน้าอย่างเช่นเมื่อผู้เล่นฝ่ายรับและก็ฝ่ายรุกเกือบทับซ้อนกันเส้น3มิติจะถูกนำมาใช้เพื่อยืนยันการล้ำหน้าทางนี้เส้น3มิติจะถูกนำไปใช้ในฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกที่ประเทศกาตาร์ซึ่งมีความแม่นยำสูงแต่อาจจะส่งผลทำให้การทดเวลาบาดเจ็บนั้นนานมากยิ่งขึ้นโดยชนาธิปสรงกระสินธ์และก็สุภโชคสารชาติสองแข้งไทยบนเวทีญี่ปุ่นเตรียมจะประเดิมการเจอกันการตัดสินด้วยระบบใหม่นี้เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ คองเฟืองสะเทือนญี่ปุ่นนะจัดแอสซิสต์พาโยโกฮาม่าประเดิมชัยชนะนัดแรก โดยการนี้นะผมทางคองเฟืองสะเทือนญี่ปุ่นเมื่อทางกลายเป็นข่าวใหญ่ที่เวียดนามเลยทีเดียวเมื่อเหงียนคองเฟืองแนวรุกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามประเดิมเกมแรกที่ญี่ปุ่นจัดแอสซิสต์พาทีมโยโกฮาม่าชนะ โดยทางสื่อเวียดนามขึ้นหัวข้อใหญ่คองเฟืองเล่นอย่างมั่นใจและก็ทำแอสซิสต์ช่วยให้ทีมญี่ปุ่นคว้าชัยชนะได้ในครั้งนี้โดยการรายงานระบุเลยนะว่าหลังจากร่วมทีมโยโกฮาม่า FC มานานกว่า 1 เดือนเหงียนคองเฟืองกองหน้าก็แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานที่ดีในทีมญี่ปุ่นนะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ของเจลีกวันโดยโยโกฮาม่า FC กระชับมิตรกับฮอนด้าบล็อกคัพในนัดนี้คองเฟืองได้รับอนุญาตให้เล่นตั้งแต่ต้นเกมโดยคองเฟืองจะแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูในเกมกระชับมิตรโยโกฮาม่า FC ซึ่งดาวเตะจากเวียดนามมีส่วนช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะไป 2-0 โดยการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูโดยเหงียนคองเฟืองลากบอลขึ้นมาจากทางกลับซ้ายก่อนจะจ่ายเข้าไป ให้กับทางด้านในนะฮะให้กับกองหน้าของทีมซัดด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้าประตูไป ซึ่งทางยูเฮโยโมดะเฮดโค้ชของโยโกฮาม่า FC ได้เคยกล่าวยกย่องกองหน้าเวียดนามรายนี้มาแล้ว ซึ่งกองเปืองนี้เป็นผู้เล่นที่ดีและก็เรียนรู้จากกระตือรือร้น เขาจะช่วยให้ตัวเลือกการโจมตีของโยโกฮาม่า FC มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นสำหรับทางเหงียนคองเฟืองจะต้องเจอกับทางชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยในวันที่ 20 พฤษภาคม และพบกับทางสุภโชคสารชาติอีกหนึ่งแนวรุกไทยวันที่ 19 เมษายนที่จะถึงนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ อย่างเป็นทางการเลยนะ ประกาศรายชื่อ 20 แข้งทีมชาติไทยดวลญี่ปุ่นและก็อิหร่าน โดยการที่มูฮัมหมัดเจษฎานำทัพนะฮะเมื่อทางสมาคมฟุตบอลไทยประกาศรายชื่อ 20 แข้งฟุตซอลทีมชาติไทย ชุดเตรียมจะลุยศึก NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 วันที่ 1-7 มีนาคมนี้ที่พัทยาโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 20 แข้งฟุตซอลทีมชาติไทย ชุดเตรียมลุยศึก NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 ภายใต้การคุมทัพของหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน คาร์ลอสเซซ่า โดยกำลังหลักชุดนี้ได้เจ้าเม็ดมูฮัมเหม็ดอุสมานมูซา จากสโมสรคอนโดบาในลีกสเปนมาผนึกกำลังตัวเก๋าอภิวัฒน์ แจ่มเจริญ เจษฎาชูเดช และก็คทาวุฒิฐานคำพา พร้อมด้วยหน้าใหม่ณัฐศักดิ์โพธิรลงกรจันพร รุชนลวิน พึ่งใหญ่ ธนาตุล ธาดาวิโรจน์ และก็ณัฐพล จรจิต ที่เพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก สำหรับรายชื่อทั้ง 20 คนประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูคทาวุฒิฐานคำพาจากแบงคอก BTS FC ณัฐพงษ์หยีมะเร็ม จากการท่าเรือ ASM ภานุรัตน์โอรานจากธรรมศาสตร์สเตเรียน ส่วนผู้เล่นแนวรับก็จะมีอิทธิชา ประภาพันธ์จากการท่าเรือ ASM สราวุธพราพฤกษ์จากทางบริเวณชลบุรี ณรงค์ศักดิ์วิงบอลจากห้องเย็นท่าข้ามณัฐศักดิ์โพธิจากธรรมศาสตร์สแตเรียน ส่วนผู้เล่นริมเส้นก็จะมีอภิวัฒน์แจ่มเจริญจากบรูเวฟชลบุรี จรุนเดชหมื่นเที่ยงจากแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด เทิดศักดิ์เจริญพงศ์จากห้องเย็นท่าข้ามชลวิทย์พึ่งใหญ่จากฟุตซอลไทยอาร์มี่ ธนาตุลธาดาวิโรจน์จากทางบรูเวฟชลบุรี อรุณกรจันพรจากการท่าเรือ ASM กฤษอรัญสัญญาลักษณ์จากทางบลูเวฟชลบุรีณัฐพลจรจรจิตจากทางราชนาวีส่วนผู้เล่นริมเส้นและก็หน้าเป้าก็จะเป็นวรศักดิ์ศรีบรังไพโรจน์จากบลูเวฟชลบุรี ผู้เล่นหน้าเป้าอีกหนึ่งคนก็จะเป็นเจษฎาชูเดชจากการท่าเรือ ASM มูฮัมเหม็ดอุสมานมูซาจากทางคอนโดบาลีสเปนพีรพัฒน์แก้ววิไลจากบลูเวฟชลบุรี และก็อัฐาวุฒิแจ้งคดจากธรรมศาสตร์สแตเรียนในครั้งนี้ โดยนอกจากนี้ทางคาร์ลอสเซซ่ายังได้เรียก2ผู้เล่นดาวรุ่งอย่างทางอมรินทร์เอกาพันธ์จากสโมสรห้องเย็นท่าข้ามและก็ธนาวัฒน์เกิดบางจันทร์จากสโมสรแบ็คเพร์ลยูไนเต็ดเข้ามาร่วมฝึกซ้อมเพื่อดูฟอร์มไปพร้อมกับทีมชุดนี้กันด้วยโดยผู้เล่นทั้งหมดจะเข้ารายงานตัวในวันที่ 6 กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยสำหรับฟุตซอลรายการ NSDF Futsal Championship 2023 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1-7 มีนาคม ณ ศูนย์กีฬาแห่งชาติตะวันออกพัทยา โดยมี 6 ชาติร่วมฟาดแข้งได้แก่ไทย อิหร่าน ญี่ปุ่น อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย และก็โมซัมบิกนะครับ แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ